สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับ ก.กวางปาแอ่วเจ้า วันนี้เป๋นวันพุธ วันพุธเป๋นวันตี้แม่กวางจะมาขายของตี้กาดนัดเจ้า แล้วก็ต๋อนนี้กวางก่ำลังเลิกงานเสร็จแล้ว กวางก่ำลังจะมาแอ่วมาหาแม่ตี้กาดนัด โดยกาดนัดตี้แม่กวางขายคือตลาดนัดคุรุสภาเจ้า อยู่ตี้อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ เดี๋ยวเตียวมาผ่อร้านขายครัวของแม่กวางกั๋นเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นตลาดนัดตี้แม่กวางมาขายประจ๋ำเลย แม่กวางจะมาขายของอยู่วันเดียว จะมาขายของทุกวันพุธ โดยของตี้เอามาขายเนี่ยจะเป๋นของตี้ปลูกเองในครัวเรือน แล้วก็เป๋นของตี้จาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเจ้า ปลูกแล้วก็จะเอามาฝากแม่ขาย ซึ่งเป๋นผักตี้ปลอดสารพิษ แล้วก็เป๋นผักพื้นเมืองเจ้า ตี้หาได้ยาก แล้วก็อาจจะหาได้ยากจากในตลาดทั่วไปเจ้า นี่ก็จะมาเซอร์ไพรส์แม่ว่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์ว่าเซอร์ไพรส์บ่ฮู้ นี่ ร้านของแม่กวางจะอยู่ปื้นต้นบ่าตากบ จะอยู่เป๋นร้านตี้อยู่ร้านเดียวเลย ตี้อยู่ในมุมเดียว ร้าน เป๋นร้านตี้รวมเอาของในหมู่บ้านมาขายเจ้า ตี้แน่ๆ ก็คือจะมีกล้วย อันนี้ก็จะเป๋นกล้วยน้ำว้าจากบ้านเฮา โดยกล้วยเนี่ยเฮาจะมาขายสดก่อน แล้วก็หลังจากตี้มันสุกเตี้ยแล้ว เฮาก็จะเอามาแปรรูป ในก๋านแปรรูปก็จะก๋ายเป๋นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์เจ้า ซึ่งอยู่ในผลิตภัณฑ์บ้านเฮาเจ้า ขายในเพจโตย แล้วก็ขายในน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดโตยเจ้า มีกล้วยแล้วก็มีข้าวหลาม ต๋อนนี้ก่ำลังเข้าสู่ข้าวหลาม ก่ำลังเข้าสู่ข้าวหลาม ก่ำลังเข้าสู่หน้าหนาว หน้าหนาวก็ต้องมีข้าวหลามเจ้า แล้วข้าวหลามตี้ขึ้นชื่อก็คือข้าวหลามดอยสะเก็ดเจ้า ตี้ร้านแม่กวางก็มีขาย มีหลายรสหื้อเลือกเลย แล้วก็ของกิ๋นเมืองนี่ก็จะมีน้ำอ้อย น้ำอ้อยนี่คือน้ำต๋าลตี้ได้จากอ้อยเจ้า เฮาสามารถเอาไปประกอบอาหารเป๋นของหวาน หรือว่าเอาไปกิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้ อันนี้ก็จะเป๋นของกิ๋นตี้คนเมืองมักเจ้า มีน้ำอ้อย มีมะแขว่น มะแขว่นนี่เป๋นส่วนนึ่งในองค์ประกอบของพริกลาบเจ้า ซึ่งจะทำหื้อมีกลิ่นของสมุนไพร รสฉุน แล้วก็จะเป๋นกลิ่นตี้แบบมีเอกลักษณ์เจ้า ก็จะมีมะแขว่น
เอาสีฟ้า
แล้วก็ยังมีน้ำผัก น้ำพริก น้ำผัก แน่ แล้วก็ยำผักกาดดองเจ้า มีหน่อส้ม มีมะขามป้อม มีขมิ้น มะกอก มะนาว มะกรูด แน่ ผักกับลาบ ผักแปมกับลาบ แต่ว่าต๋อนนี้คือผักใก้หมดแล้ว ต๋อนนี้เวลา 4 โมง 48 ผักใก้หมดแล้วเจ้า เพราะว่ากาดนี่จะเริ่มขายกั๋นตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง ต๋อนนี้ 4 โมงปลาย ผักก็ใก้จะหมดแล้ว จะเหลือแต่ผักกาดเนี่ย เหลือแต่ผักน้อยเดียว ถ้าใผสนใจ๋หรือว่าได้มาเจียงใหม่ในวันพุธ หรือว่าอยู่ในบริเวณละแวกใกล้เคียง อยากได้ผักสวนครัวที่ปลูกเองในชุมชนปลอดสาร สามารถตวยมาซื้อได้ตี้ร้านของแม่กวางเจ้า ใต้ปื้นบ่าตาโก วันนี้ขายดีก่อแม่ ขายดี ผักใก้หมดแล้ว แหม ก็จะมีป้ายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานเจ้า ซึ่งแม่กวางก็เป๋นเกษตรกรตี้ได้รับการขยายผลมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้า อันนี้ก็เป๋นภาพรวมในร้านของแม่กวางนั่นเอง แม่ ผักกูดนะมาตะใด ผักกูด อันน้ำพริกน้ำผักนี่เหรอ 10 บาท น้ำพริกน้ำผัก 10 บาทเจ้า อันนี้ก็ 10 บาท เป๋น 20 บาท มะนาว มะนาวหนึ่งอันก่อเจ้า
น้ำพริกน้ำผักนี่ใส่มะแขว่นกับ
ใส่น้อยเดียว
ใส่น้อยเดียว เออ น้อยเดียวบ่ได้คนเฮา
มะนาวหนึ่งจาน 10 บาท มะกรูดมาตะใดแม่
5 บาท
ใส่ถุงก่อเจ้า อันนี้ เอาถุงหนาๆ นี่ มีหนาม 5 บาท ขอบคุณเจ้า มะนาวใส่แล้ว นี่
คนละโมงครับ คนละโมงเดียวกันนะ
โมงเดียวกั๋น <laughs> โมงเดียวกั๋นเจ้า
คนละโมง
เลิกงานแล้วมาตวยหา มาตวยแอ่วหา
นี่ผักเป๋นเนี่ยกวาง
กะนะ
นี่ข้าวหลามนี่ขายหลายเจ้า
หลายตี้
ขายหลายเจ้า
แล้วเฮามีกินอยู่ก็ เอาละ สองสามแก่นแล้ว มันมีสุกแล้วก้า
เดี๋ยวเฮาจะเตียวไปซื้อของกิ๋น ไปซื้อข้าวแลงหื้อแม่กั๋นเจ้า แล้วก็จะลวดไปผ่อว่าในกาดนี้จะมีอะหยังแหมพ่อง นอกจากผักสดๆ ของแม่กวาง ไปผ่อเลยเจ้า ตามมา กาดนี่ก็จะเป๋นเหมือนว่า เป๋นกาดสดเนาะ เป๋นกาดแลง กาดสดก็จะมีของกิ๋นพื้นเมือง เป๋นของสดตวย อาหารสุกตวย มีนี่หมดเจ้า แต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดก็ต้องมีก๋านเว้นระยะห่าง ใส่แมสตวยนะเจ้า เพื่อความปลอดภัยจากโรคระบาดอันร้ายแรง อ่ะ เต็มพอนี่ กุ้งฝอย อันนี้เปิ้นฮ้องกุ้งฝอยแม่นก่อเจ้า อันนี้ลูกตังใดมา เอาลูกตังใดมาก่อเจ้า โอ้
สวัสดีครับ ได้อะไรบ้าง ยังไม่เต็มเลยน่ะ ออกกำลังอีกแล้ว ถ้าตั้งใจมาต้องเอาเต็ม ออกกำลัง
มีตึงของกิ๋นเล่น ของกิ๋นแต๊ ของใจ๊ในบ้านเจ้า ก๋านมาจ่ายกาดเนาะ จ่ายกาดกับเมือง แปลเป๋นไทยก็คือก๋านจ่ายตลาด <laughs> ก๋านมาจ่ายตลาดก็เหมือนเป๋นก๋านกระตุ้นเศรษฐกิจหื้อกับป้อก๊าแม่ก๊าบ้านเฮานะเจ้า หื้อมีรายได้ หื้อมีก๋านกระจายรายได้กั๋นนะเจ้า ได้มาซื้อผักสด ซื้อของสด เป๋นก๋านจ้วยเหลือเกษตรกรตางอ้อมตวยเจ้า
เมาแล้ว พอเสื้อเข้าใจว่าเอา
เนี่ย กุ้ง นี่ก็มีบะเขือจี่ พริกจี่ เจ้า พร้อมไปตำเอง ผักกาด 5 บาท 10 บาท บะขามส้ม มีนี่หมดเจ้า ของกิ๋นสุกพร้อมกิ๋นก็มี ผลไม้ ไหนแบบ เฮาจะมาซื้อของกิ๋นแลงกั๋นเจ้า นี่เอาผัดผงกะหรี่ เอาผัดผงกะหรี่นี่อันเจ้า นี่แก๋งอะหยังแหมก่อ ลาบ เอาลาบนี่แหมอันเจ้า
นี่นะคะ
เอาเจ้า ของกิ๋นสุกเจ้า แลงนี้ เพราะกว่าแม่กวางจะปิ๊กบ้านไปนี่ก็ถ้าจะค่ำแลงแล้วเจ้า บ่ตันได้เยียะกิ๋นหยังละ
60 ค่ะ นี่
60 บาท ขอบคุณเจ้า มีตึงเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะเจ้า มีแบบต้นไม้ประดับประดาก็มี ของกิ๋นแต๊ ของกิ๋นเล่น ปลาดุก กลับด้าน ปลาซาบะนอร์เวย์ แมลงทอด หมูปิ้ง ขนมถังแตก บ้าบิ่นถังแตก สับปะรดภูแลเชียงราย ปูอ่อง อ๊อดปู กบจี่ เห็ดลม ขนมจีบ
จ้า ร้อนๆ เลยค่ะ
เอาขนมจีบเจ้า
ค่ะ 20 30 40 ลดได้นะคะ
เอา 30 เอาแต่สาหร่าย
ได้ค่ะ
น้ำจิ้มกับกระเทียมราดหรือแยกคะ
แยกเจ้า
ได้แล้วค่ะ ทอน 10 บาท
ขอบคุณค่ะ ได้ของกิ๋นเล่นแหมละเจ้า ตะกี้ได้ของกิ๋นแต๊ บวบอาบน้ำ เบเกอรี่ โฮมเมดก็มี
เลยหยุด เลยลวดหยุด
โซนนี้ก็จะเป๋นของใช้เจ้า เสื้อผ้า รองเท้าต่างๆ นี่ ถ้าใผได้มาเส้นสันทรายดอยสะเก็ดนะเจ้า มาแวะได้ทุกวันพุธเจ้า มาแอ่วซื้อครัวของแม่กวางได้เจ้า แล้วก็มาจ้วยกั๋นอุดหนุนกระตุ้นเศรษฐกิจหื้อกับป้อก๊าแม่ขายบ้านเฮาเจ้า เป๋นก๋านกระจายรายได้เนาะ ข้าวหลาม นี่เป๋นข้าวหลาม ข้าวหลามตี้เอาไปเผาเอง บอกข้าวหลาม ออมเงิน ถุงเงินถุงทองอะหยังก่อ ออมเงินออมทองอะหยังก่อ ถุงเงินถุงทอง ปลาเผา เห็นจะ สุดแล้ว แหม แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศในตลาดนัดคุรุสภาเจ้า วันนี้ ก.กวาง ปาแอ่วก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าเจ้า